สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel คนหลังเขานะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดองเหล้าบ๊วยนะครับ วัตถุดิบในการดองเหล้าบ๊วยก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่งครับ ลูกบ๊วยนะครับ ตากให้แห้งก่อนนะครับ พอประมาณครับ สอง มีน้ำตาลกรวดนะครับ สามครับ มีสุราครับผม สามสิบห้า ดีกรีนะครับผม สี่ครับ มีโหลแก้วนะครับ ขนาด สอง ลิตรนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำลูกบ๊วยนะครับ ครึ่งโลนะครับ ใส่โหลแก้วก่อนเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ครึ่งโล หลังจากนั้นนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ สองขีดนะครับ หรือ สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ใส่เหล้าลงไปครับ อันนี้ผมใช้เหล้าขาว สามสิบห้า ดีกรีนะครับ สองขวดเล็กนะครับ เทเหล้าให้ท่วมทั้งน้ำตาลทั้งบ๊วยเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โหลแรกนะครับ มาต่อโหลที่สองกันเลยนะครับ ใส่บ๊วยเหมือนเดิมครับ ครึ่งโลครับผม บ๊วยนี่เวลาตากแห้งแล้วมันจะหอมมากเลยนะครับผม ตากพอให้ได้กลิ่นนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ใส่น้ำตาล สองขีดครับ หรือ สองร้อย กรัม อ่า ตรงนี้น้ำตาลกรวดหมดครับผม ผมก็เลยเติมน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความเข้มข้นของเหล้าบ๊วยนะครับ เหมือนเดิมครับ เทเหล้าลงไปครับ สองขวดเล็กเหมือนเดิม สามสิบห้า ดีกรี เทเหล้าให้ท่วมเลยนะครับ อันนี้โหลสองลิตรนี่มันจะพอดีกันเลยนะครับ นี่ท่วมนะครับ ท่วมบ๊วยเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับวิธีการทำเหล้าบ๊วยนะครับ